ก็โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Free Flow CH กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะเราจะมาเปิดกาชาครับผมในตู้สามปีนะครับผมแต่ไม่ใช่ของโกจิต้าและซามัตนะฮะเพราะว่าดูคริสตัลก็รู้นะครับว่าเหลือสี่ร้อยก็คือเอาไปทะลุงกับอันเก่าหมดแล้วนั่นเองนะครับพี่กำลังเก็บอยู่นะก็รอรอกันไปก่อนเด้อแล้วรอคลิปแน่นอนครับได้ติดตามแน่นอนมาดูกันว่าผมจะได้โกจิต้าหรือไม่ได้นะครับผมสำหรับซามัตผมไม่หวังนะผมอยากได้ตัวข้างตู้มากกว่านะผมคือ กูจิต้าบูนะฮะที่ผมอยากได้มากๆนะผมแต่วันนี้เราจะมาเปิดตู้ที่ จี เอ็ม เขาแจกนะครับผมนี่คือตู้นี้นั่นเองนะผมแท็ก three อ่า three anniversary thank for year นะผม thank for three year นั่นเองนะผมตัวที่ผมอยากได้นะครับอยู่หน้าตู้หมดเลยยกเว้นเซลกับโกหังแล้วก็โอเมก้าชิลอนนะครับผมอยากได้ทุกตัวที่อยู่หน้าตู้นะฮะยกเว้นเซลโอเมก้าชิลอนแล้วก็โกหังนะครับที่ผมไม่อยากได้ที่อยู่หน้าตู้เราจะมาเปิดกันเลยนะผมมีโอกาสสิบครั้งนะผมกดไปเลยคลิปล่าสุดก็คือคลิป X Shot อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมอืม loading นะก็ตัวใหม่แน่นอนช่วงนี้ก็จะอัพคลิปน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะผมก็คือเริ่มมีเรียนออนไลน์เข้ามาแล้วเนาะก็ต้องแบบมีการเตรียมตัวอะไรบ้างนะผมก็เลยอัพคลิปน้อยลงหน่อยมาโอ้โหโหลดทำไมไม่มีอะไรร่วงไปดึงอือเสมอดูจากละดูจากลักษณะนะฮะกูกูเกลือแดกนะฮะเออนะฮะเกลือแดกนะฮะสามนะฮะนี่คือ ไอ ดี หลักของผมนะสี่ฮะห้าหกเจ็ดแปดได้ Android สิบเจ็ด Extreme ตัวใหม่นะครับผมเก้าสิบอ้าวยับเลยแล้วก็บูลี่บาดักนะครับเอออีกสองตัวที่ผมอยากได้อืมรอมันผุดออกมานะฮะรอมันผุดอือหือ limit break กันรัวๆก็ไปกันเลยครับกดกันต่อเลยนะอืมไปโหลดอีกแล้วอ่ะโหลดทำไมอ่ะเออแบบขอเป็น sparking ได้ไหมอืม sparking โอ้ยับเลย <laughs> ถือว่าเป็นการขัดดวงไงเออขัดดวงนะแบบอะไรอย่างเงี้ยเออขัดดวงซุปเปอร์ไซย่าอือเสมออีกจัดไปจังหวะนี้กลัวที่ไหนสองล้าอะไรละกันไม่เคยหวั่นอยู่ละ โอ้โห ยับเลย เนว แล้วโหลดอะไรเหรอ หึ เพื่อนๆนี่เพื่อนๆโหลดอะไรกันเลย อ๋อ น่าจะโหลดรีบิทเบรกมั้ง มั้งนะ มั้งนะ เนวสามดาว กดต่อไม่รอแล้วนะ ยังไม่ได้ sparking นะครับ ไม่หลุดเลยฮะ จี เอ็ม ลืมใส่ครับ sparking เนี่ย นะฮะผม ดึงไปเลย อือหือ อะไรครับนี่ ไม่พูดเพราะอะไรนะ เจ็บครับ เจ็บอยู่ตอนนี้ sparking คือไม่ออกเลยเว้ย อ่านะ ฮีโร่กับ extreme เท่านั้นนะฮะ จังหวะนี้ โอ้ ถ้าป่าบิวมา ป่าบิว ยับฮะ ทุกคน ยับแบบยับเยินเลยฮะ ไปต่อ กดไปยาวๆเลยละกัน ดาวน์โหลดทำไมอ่ะ อืม ตัวหน้าตู้มาหน่อย ตัวหน้าตู้โบลี่ก็ได้ โบลี่ร่าง แปลงร่างซุปเปอร์ไซย่า full power ตัวนี้ไม่ต้องหวัง legend limited นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเนาะ ผมหวังตัวแบบ เออ แล้วก็โกหังด้วย โกหังซุปเปอร์ไซย่า แปลงร่างซุปเปอร์ไซย่าสองนะครับ อืม ที่ผมอยากได้ก็ อีกตัวนึงก็คือโกหังเนี่ยแหละ อยากได้เหมือนกัน เฮ้ยห้าพอร์ตเว้ย มีโอกาสเว้ย มีโอกาสเว้ย แปลงร่าง จุกหนึ่ง sparking กว่าจะหลุดแต่ละรอบนี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอ มาต่อเลยครับผม ไป ไปต่อ อุ้ย โอ้ฟิซ่าฟิเซอร์นี้ทุเรศมาก เก่ง ออก ตัวใหม่ ปึ๊บ โอ้ย ตัวเหี้ยเลยเนี่ย สังเกตง่ายๆนะครับผม อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะ ก็คือถ้าสมมุติว่าได้ตัวใหม่ แน่นอน ที่เป็น sparking มันจะตัว skip มันจะหายนะครับ มันจะไม่ให้กดข้าม นะครับผมสำหรับ patch ใหม่ ประมาณนี้เลย นะ กดต่อครับผม อุ้ยรอบนี้ไม่มี loading
おめえはオラに勝てねえ。
<laughs> อือหือยับเลยยับเลย ยับแบบยับเลย อือหือ ยับเลยครับทุกคนกด skip เลยไหมไม่เอาอะไม่เท่ เอาอย่างนี้ละกัน ไปครับไปเรื่อยๆครับ ยับเยิน ยับแบบยับนะฮะ ค่อนข้างยับ ไปกดต่อ มีดาวน์โหลดนะตัวใหม่หรือเปล่า skip ได้ไหมเนี่ย โคตรน่า skip เสียงผมบอยเนี่ยโคตรเจ็บคอนะค่อนข้างเจ็บคอ แต่ไม่ใช่โควิดนะฮะทุกคนใจเย็นๆเด้อ skip โชว์ อือหือเกลือยับเลย เฮ้ยได้โปรแจ็ค fake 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 อะ ได้โปรแจ็คเฉยเลย ไป sparking สองนะเพิ่งออกมาแค่สองนะ กดต่อเลย โอ้คนทักมาอีกแยะ ขอเบอร์นะครับ บรรยากาศน่ากด skip มาก พูดเลยว่าบรรยากาศโคตรน่ากด skip แต่มีตุยทอง ดึง จุกกันเต้น sparking ไม่ดาวน์โหลดปะเออลืมไม่รู้อะรอดูไป ต้องมาละ ต้องมา ต้องมา ต้องมาแล้วตัวใหม่ ตัวเดิม ไปทำเลอร์ ตัวนี้ เก่ากึกเลย เก่ากึกเลยอ่ะอืมอืมแบบจับยูนอะไรเงี้ย บอกว่าอยากได้ตัวหน้าตู้เฮ้ยอ๋อลืมไปวิธีแห่งการเปิดกาชาคือห้ามหวังกับกาชาครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่หวังนะอืมเอาเอาอะไรมาก็มานะอืมอืมไม่ว่าเอามาเลย วิธีแห่งการเปิดกาชาคือไม่ต้องทำอย่างนี้แนวห้ามหวัง นะ ตัวอะไรก็มาเถอะอืม ยอมรับอะยอมรับ เฮ้ยโอ้แดงแจ๊ดเลย บาดักไม่ออกเลยนะ แพ้ด้วย อุ้ยบาร์บี้ ตูม บาร์บี้มาครับบาร์บี้บาร์บี้ ตัวไหมปัง อืมอืมยับยืนครับยับยืนแล้วหนึ่งฮะ ทำไมอ่ะทำไมยับขนาดนี้อะครับทุกคน ยับแบบยับยืนเลยอ่ะนะ บรรยากาศโคตรให้หน้ากด skip อ่ะ อืมเอ็งเอามาให้พี่ทำไมครับเนี่ย ไม่อยากได้เลยนะเนี่ย ไหนดูดิ ไหน art card เป็นไง เฮ้ย โอ้โหทุเรศมากบอกเลยว่าทุเรศนะฮะทุเรศมาก กดต่อเลย ถือว่าเป็นการขัดดวงก่อนเปิดสามปี loading เออไม่มีด้วยเก็บหายละ ชิบหายแล้ว อุ้ยห้าพอร์ตว่ะ หนึ่ง sparking ว่ะ รอดูรอดู กลัวไม่ละ โหเพลงดับเพลงดับอือหือยับวิโอ้ไม่ใช่ มามาหนึ่งตัว หมัดมังกรไปแล้วหมัดมังกรไปเลย หมัดมังกรไปเลยลาการ ออกตัวลายลาออกตัวลาย ออกตัวลาย โอ้โหตัวซ้ำออก โอ้ โกคูล่างนี้ อืมแท็กไซย่านะครับ ไปกดต่อ สเต็ปสุดท้ายแล้ว คือยับเลยอะ โอ้โห บรรยากาศนอกกด skip อีกแล้วครับท่านผู้ชม กดเลยละกัน กดเลยละกัน skip ไปเลยโอ้โหยับเลยเฮ็ดแม่งเอ้าเดี๋ยวหยอกครับหยอกคำหยาบไม่ได้คำหยาบเยอะไม่ได้ยูทูบเขาอันนี้อยู่นะฮะ ไปไปกดเล่นกดเล่นอะ ยับเยินนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกาชาฟรีนะผมของ ฉลองสามปีนะเออนะครับผมกาชาฟรีก็ บอกเลยครับ เกลือแดก เกลือยับเยินนะเกลือแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดนะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับผมเจอกันในคลิปต่อไปครับ